ยุบยุบยุบ ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ ยังอยู่กับทีมงาน โทนหนึ่งครับผมหรือว่าทีมงานเจ้าวาเลนไทน์ครับ นี่ เราน้อยเอาเจ้ารถไถ MU57 ครับ มาทำทางแล้ว ดูครับน้ำซึมลื่นครับในบ่อครับ มีลื่นมีลื่น จานชายก็จัดหนักจัดเต็มครับ ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ มาดูเจ้า ขุนเงินครับว่าจะลื่นไหม เด่นอย่างแค่นี้เจ้าขุนเงินอยู่ไหมโอ้แต่ผมจะจมแล้วพี่น้อง ดูครับดินมันลื่นนะ สระลูกนี้เสี่ยตินให้โอกาสอาจารย์ชายครับให้แก้มือ อู้ไปได้สบายเลย ไปแล้วครับ ลื่นครับ มีลื่น นี่เหล่าน้อยก็ทำทางให้เรียบร้อยแล้วครับ แทบขึ้นบ่อแทบไม่ได้เหยียบคันเร่งอะรถน้องนนท์อะ คอนโทรลชายบ้านนาครับนี่แหละเสี่ยตินให้โอกาสชายบ้านนาครับ ให้แจ้งเกิดสระลูกนี้เลย เสี่ยตินให้แก้มือครับให้จานชายแก้มือ <laughs> ถอยลงมาทีละสองเลยครับผม ก็ทีนี่แหละครับปากบ่อเลยครับจ้อๆเลยครับงานทอย นู่นแหละเจ้าขุนเงินกำลังยกดำครับ เทตรงนั้นแหละ เสี่ยตินให้โอกาสแก้ฝีมือครับจานชาย เดี๋ยวสวยไม่สวยได้กระสะลูกนี้แล้วพี่น้อง แต่ก็ไม่ต้องดราม่าแกเยอะนะครับสงสารแกครับ <laughs> โอ้อาจารย์เหลา ขับรถไถใหญ่เลยครับ MU57 ครับคูโบต้า นี่ เราน้อยคอยแต่งทางให้ครับ ไปแล้วสายจวดครับ ตูดจะระเบิดแล้ว ว้าหล่นตามทางครับ เนี่ยน้ำมันซึมตลอดมีลื่นครับแต่ก็ไปได้นะ เสี่ยตินให้โอกาสอาจารย์ชายแก้ฝีมือครับ ผมว่าแกก็ต้องทำสวยแล้วเพราะแกก็เคยขุดมานะ บางทีแกเห็นกล้องแกก็กดดันเนาะไม่รู้ว่าแกจะไปยังไงครับบางทีครับก็ ฝาก FC ทุกท่านครับไม่ต้องดราม่าหรอกครับ ดินเหนียวผสมลูกรังครับ อาจารย์เราก็ทำทางลงให้แล้ว นี่ฝีมือเหมือนกันครับ เหล่าน้อย โอ้มีลื่นนะลื่นนะฮะ ลื่นครับ โอ้เสียบอยอย่างรั่นเลย ขึ้นไปได้สบายสบายครับ เต็มแล้ว ไป นี่ออกก็สบายสบาย เราน้อยขับรถไถแล้วครับ โอ้ผมจะจมเลยนี่ ดูอะเราต้องหาเหลี่ยมเดินดีๆครับขี้โคลนครับตรงนี้ นี่อะเทจ้อๆนี่เลย ต้องใช้วิชาตัวเบาครับ นี่ เทจ้อๆเลยครับ นี่ครับ เทกองอยู่ตรงนี้แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ